สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาบักพริกขี้หนูมาอ้างค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขไปชมตัวเลขอะ ชมบักพริกดกๆ เผ็ดๆ จับๆ พักก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พริกขี้หนูค่ะพี่น้อง เอาความเผ็ดความแซ่บมาฝากค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เบิ่งบักพริกแล้วก็ไปเบิ่งบักนาวข่อยค่ะพี่น้องค่ะ กำลังออกดอกออกใบใหม่ เบิ่งค่ะ นี่ดอกได้หลาย นี่ก็ดอกค่ะพี่น้อง ดอกเป็นหน่วยน้อยๆ แล้วก็มี อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเซ็งกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาสวนมาฝากก่อนค่ะพี่น้อง พี่น้องบ่สิว่าเบื่อ เอามาถ่ายหยังดอกให้เบิ่ง ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะซั่น ย้านพี่น้องเบื่อกัน ไปเบิ่งตัวเลข ไปชมตัวเลข ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อจ้า เจ้าแรกแหกหมานค่ะพี่น้องค่ะ มิสเตอร์บอล งวดประจำวันที่ 1 เดือน 12 ปี 64 ค่ะพี่น้องค่ะ มิสเตอร์บอลนี่เข้ามาสี่งวดแล้ว เลขเพิ่นก็บ่หลายหางนำค่ะพี่น้องค่ะ เลขมีอยู่แปดหางแปดตัว งวดที่แล้วนี่เข้าล่าง 57 ล่างเพิ่นให้ 94 79 แล้วก็ 27 72 ค่ะพี่น้องค่ะ บนให้ 93 69 70 งวดที่แล้วนี่เข้า 57 ตรงๆ อยู่แถวล่างนำ นี่งวดใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขบ่หลายโต เลขให้เป็นล่างสามหาง ให้บนสามหาง ซื้อทั้งล่างทั้งบน กลับไปกลับมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เลขทุกเลข แอดทุกแอด มีเข้ามีหลุดมีออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเป็นของคนศรีสะเกษค่ะพี่น้องค่ะ หวยซอง ซองละ 5,000 เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็เข้า 57 งวดก่อนนั่นก็เข้า 95 งวดนี้เข้า งวดนี้ให้ 71 แล้วตัวกัน 74 แล้วก็ 76 วิ่ง 7 กับวิ่ง 1 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ 71 ฟันเน้นๆ ว่าซั่น งวดที่แล้วนี่เข้าเด้อค่ะ สำหรับคนศรีสะเกษ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆหวย ทุกๆแอด ทุกๆซอง ทุกสำนักค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้เอามาให้เบิ่ง3แบบ3แอดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชมตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายวันนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สำหรับคนไทยบ้านค่ะพี่น้อง คนไทยบ้านนี่เป็นใบที่2ที่เอาลงให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคนไทยบ้าน3-4 งวด ก่อนที่ผ่านมานะก็เขาดีดี พอเลขเขาแน่ก็มีคนทำปลอมทำเลียนแบบขึ้นมาเนาะค่ะก็บ่ฮู้ว่าอันใดแท้อันใดปลอม ยายวันเจอจากใบก็เอามาฝากทุกใบค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้ให้พี่ น้องเบิ่งว่าอันใดแท้อันใดปลอม ก็ คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะเอามาให้เบิ่ง3ท่าน เด็ดๆเน้นๆสำหรับคนศรีสะเกษแล้วก็มิสเตอร์บอลนะก็ เลขที่เพิ่นเข้าดีเดินดีเลขแม่นเลขเด็ดของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1ค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเยี่ยมมาชมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ